กุนซือป้ายแดงทีมชาติไทย ติดน่องส่องสนามขอพาติดน่องไปส่องกับมาซาทาดะ อิชิอิ อิชิอิเกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด ที่จังหวัดชิบะประเทศญี่ปุ่น โดยเจ้าตัวเริ่มต้นอาชีพนักฟุตบอลหลังจบการศึกษาในระดับมหาวิทยาลัยในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า และได้เข้าร่วมสโมสร เอ็น ที ที คันโตทีมในเจแปนช็อกเกอร์ลีกหรือเจลีกในปัจจุบันโดยเล่นในตำแหน่งกองกลาง หลังจากนั้นในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ได้ย้ายไปร่วมสโมสรซูมิโตโมะเมทัลหรือคาชิมะแอตเลอร์ในปัจจุบัน และเป็นตัวหลักของทีมจนถึงปี หนึ่งเก้าเก้าแปด โดยลงสนามมากกว่า หนึ่งร้อย นัด หลังจากนั้นได้ย้ายไปยังสโมสรอวิสปาฟุกุโอกะ และแขวนสตั๊ดที่นั่นหลังจบฤดูกาลในวัย สามสิบเอ็ด ปี ในปี สองพันสอง เจ้าตัวได้เริ่มงานเป็นโค้ชฟิตเนสกับคาชิมะแอนเลอร์ และในปี สองพันสิบสอง หลังจากเป็นโค้ชฟิตเนสกับสโมสรนานถึง สิบ ปี เขาได้ขยับมาเป็นผู้ช่วยของจอจินโยกุนซือของทีมในขณะนั้น และในปี สองพันสิบห้า แอตเลอร์ได้แต่งตั้งมาซาทาดะ อิชิอิขึ้นเป็นกุนซือใหญ่ และเพียงฤดูกาลแรกก็พาทีมคว้าแชมป์บอลถ้วยอย่างรูวานครับในฤดูกาล สองพันสิบหก อิชิอิก็สามารถพาทีมคว้าแชมป์เจลีกได้สำเร็จในรอบ เจ็ด ปี พ่วงด้วยแชมป์บอลถ้วยพระจักรพรรดิพร้อมรางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมเจลีก อีกทั้งยังพาทีมเข้าไปเล่นรายการชิงแชมป์สโมสรโลก และทะลุถึงรอบชิงชนะเลิศ แต่น่าเสียดายที่พลาดให้กับเลอันมัดริดยุครวมสตาร์ระดับโลก ในช่วงต่อเวลาพิเศษด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อ สอง หลังเสมอในเวลา เก้าสิบ นาที สอง ประตูต่อ สอง ในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด เริ่มต้นด้วยการเป็นแชมป์เจแปนิสซูเปอร์คัพ แต่หลังจากนั้นก็พาทีมออกสตาร์ทด้วยผลงานที่ไม่เป็นไปตามเป้า โดยแพ้ไปถึง ห้า นัดจาก สิบสอง นัดแรก จึงได้แยกย้ายกับคาชิมะแอตเลอร์ และในเดือนพฤศจิกายนปีดังกล่าว ได้รับงานคุมสโมสรโอมิยะอาดิยะ หรือ เอ็น ที ที คันโตในอดีต ซึ่งเป็นสโมสรแรกในอาชีพการเป็นนักฟุตบอลของเขา แต่ก็ไม่สามารถพาทีมรอดจากการตกชั้นได้ในฤดูกาล สองพันสิบแปด ก็พาทีมจบอันดับที่ ห้า ของเจลีก สอง และอดเลื่อนชั้นสู่ลีกสูงสุด ทำให้เจ้าตัวลาออกเพื่อเป็นการรับผิดชอบต่อผลงาน จากนั้นในเดือนธันวาคมปี สองพันสิบเก้า ได้มารับงานในประเทศไทยครั้งแรกกับสโมสรสมุทรปราการซิตี้ และด้วยทรัพยากรผู้เล่นที่มีไม่มาก ทำให้ต้องปั้นนักเตะขึ้นมาจากนักเตะโนเนมสู่นักเตะบิ๊กเนม อย่างพีระดลฉ่ำรัศมี เจริญศักดิ์วงกร ธีรพลเยาะเย้ย สุพนันท์บุรีรัตน์ปฏิวัติคำไหมเป็นต้น และพาทีมหักปากกาเซียนด้วยการจบอันดับที่ หก ของตาราง ในฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ก็พาสมุทรปราการจบด้วยอันดับที่ หก ของตารางอีกครั้ง แต่ฤดูกาลต่อมาคือฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ สองพันยี่สิบสอง สมุทรปราการต้องขายนักเตะตัวหลักเพื่อพดุงงบการเงินของสโมสรและเมื่อจบเลกแรกสมุทรปราการจบอันดับที่ สิบสาม ของตารางสโมสรจึงแยกทางกับมาซาทาดะ อิชิอิซึ่งตลอดระยะเวลาที่อยู่กับสมุทรปราการเจ้าตัวคุมทีมไป ห้าสิบ นัดชนะ ยี่สิบเอ็ด นัดเสมอ สิบ นัดและแพ้ สิบเก้า นัดและในช่วงเลกสองของฤดูกาลเจ้าตัวเข้ามารับงานคุมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแทนที่ของอเล็กซานเดร์กามาและพาทีมผงาดคว้าทริปเปิลแชมป์ทั้งแชมป์ไทยลีก เอฟ เอ คัพและลีกคัพรวมทั้งรางวัลโค้ชยอดเยี่ยมและในฤดูกาลต่อมาคือฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ก็สร้างประวัติศาสตร์พาทีมทำทริปเปิลแชมป์ได้สองฤดูกาลติดต่อกันอย่างยิ่งใหญ่และในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ นี้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้ดึงอาเธอร์ปาปาสอดีตมือขวาของอังเก้ปอสเตโคกูเข้ามาสู่ทีมในตำแหน่งผู้อำนวยการเทคนิคทำให้เจ้าตัวถูกลดบทบาทในทีมและบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้ให้อิชิอิเข้ามารับงานประธานเทคนิคทีมชาติไทยแทนซึ่งหลายคนเชื่อว่าจะเป็นการรอรับไม้ต่อจากมาโน่โพกิ้งกุนซือทีมชาติไทยหลังจบศึกคิงคัพครั้งที่ สี่สิบเก้า แต่ในศึกคิงคัพครั้งนั้นมาโน่ทำให้ทีมชาติไทยสามารถต่อกรกับทีมชั้นนำของเอเชียได้จึงทำให้มาโน่ได้ไปต่อกับทีมชาติไทยและอิชิอิจึงได้ลาออกจากตำแหน่งประธานเทคนิคและเดินทางกลับญี่ปุ่นซึ่งดูเหมือนว่าประตูระหว่างทีมชาติไทยกับเจ้าตัวจะถูกปิดลงแล้วแต่หลังจากนั้นในภารกิจฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกมาโน่ได้พาทีมชาติไทยพ่ายต่อทีมชาติจีนคาบ้านจึงทำให้สมาคมได้ยุติบทบาทกับมาโน่โพกิ้งและทาบทามมาซาทาดะ อิชิอิเข้ามารับตำแหน่งและได้ลงนามเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมาซึ่งจะมีภารกิจพาทีมชาติไทยไปอุ่นเครื่องกับทีมชาติญี่ปุ่นในวันที่ หนึ่ง มกราคมนี้ตามด้วยเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ในกลางเดือนมกราคมที่อยู่สายเดียวกับทีมชาติคีร์กิสถานทีมชาติโอมานและทีมชาติซาอุดิอาระเบียหลังจากนั้นในเดือนมีนาคมจะต้องทำศึกใหญ่ในรายการฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกคือการออกไปเยือนทีมชาติเกาหลีใต้และกลับมาเล่นที่บ้านอีกครั้ง ติดน่องส่องสนามขอขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟังเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรากดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ